ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็ขอ ต้อนรับช่องเต่าน้อยในในแบบของน้องภูมินะครับวันนี้น้องภูมิมาลองมาสตรี
นะพูด พูดเลย
สวัสด
มเกมกันีดูดิ
ทุกคน
เกมฟรีไฟ
วันนี้อยู่
ดูดิเด็กห้าขวบจะ
วงกัน
เล่นได้โหดและมันแค่ไหน
อำมงสาวค่ะ
จะให้น้องภูมิเล่นกันเลยนะครับบรรยายไปเรื่อยๆนะครับผม
โอ้ย ชนะเฉย
ยังไงก่อนจะดูกันก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด
อืม
ถ้าถึงอ่าอันดับ
ซับสไครบ์ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับจะได้ทำคลิปดีๆกันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ที่สี่แล้วเนี่ย เออลูกซองต้องซื้อลูกซองด้วยโอ้ยลูกซอง ต้องซื้อลูกซอง ลูกซองโหดสุด เดี๋ยวเรามีกี่คนยืนให้ดีๆอย่าขยับต้องแต่งเข้าใจไหม
อืม
อ่ะ
เสียงดัง
อ่ะไอ้นี่ยืนให้ดีๆไอ้นี่ยืนให้ดีๆอ่ะไอ้นี่ยืนให้ดีๆอย่าดื้อ ใครบอกให้ดื้อฮะใครบอกให้ดื้อ อุ้ย แบบนี้กระสุนไม่ไม่หมดง่ายนะแบบเนี้ยโอ้ย มันดื้อจริงๆเลยยิงก่อน เดี๋ยวบัวแตก กระสุนไม่หมดง่ายนะครับ โอ้ยยิงทีไรกระสุนไม่แตก เอาลูกซอง สรุปนี่จะไปสู้หรือมันจะไอแบบ
ไอ้โม้ยันไหนวิ่งฆ่าเขาถึงได้ชนะที
มันต้องถึงอันดับสี่ก่อนถึงมันจะชนะ
ก็หนูยังไม่ฆ่าทุกคนเลยก็ยังไม่เห็นหนูฆ่าเลย
อ้าวก็รู้เลยนี่ เราจะมาถาม
หนูไปดูเขาฆ่าเลยนะเขายิงไว้นะ
เราต้องเราต้องไปฆ่าพวก เอ้ยอ้าวอ่อนจัง อ่อนเกิน อย่างนี้ก็ไม่ได้หรอก คนตายแล้วอ่ะ
แล้วทำไมมันวิ่งเองอะ
อ้าวก็มันเป็นเพื่อนเนาะ เนี่ยเพื่อนเราเนี่ย เพื่อนเรา ชุบเพื่อนเรา ช่วยเพื่อนเราได้
ช่วยทำไม
อ้าวก็ต้องช่วยตัว ไม่ช่วยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเพื่อนมาจากไหนล่ะ เอาหนูถามหน่อย ไม่ช่วยจะเอาเพื่อนมาจากไหน เพื่อนยิงมันดี เพื่อนก็ไม่ยิง เพื่อนวิ่งหนีดีกว่าเพื่อนก็ไม่ยิงอ้าวจะนะอีกแล้ว ขอบคุณหลายๆน้องรัก
โอ้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ อ่อนเกิน มามาลงบะตัง ไม่ไม่มีผู้ชายเหรอ โอ้ยเอาลูกซองมายิงหัวเล่น หรือตีเลยเนี่ยเอา เดี๋ยวที่จริงที่จริงเราอะ เราไม่ต้องทำก็ได้ไหมเพราะคนมันมันมัน มันหายไปหมดแล้วอะ ไม่ไม่ต้องถามแล้วไม่ต้องถามมากแล้ว เห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย เห็นแล้ว ก็ดูดิ เห็นแล้วอ่ะ เห็นแล้วทำอะไรได้อ่ะ ลูกฮายาโตะฮายาโตะ ฮาฮายาโตะ ฮายาโตะยา ฮายาโตะ คิดจะ ทำอะไรฮายาโตะ ฮายาโตะเอ้ยฮายาโตะเอ้ยฮายาโตะเอ้ย ฮายา โตโตะ ฮายาโตโตะ คนมันยิงอ่ะ ทำไงได้อ่ะคนคนมันอ่อนทุกคนเลยอ่ะ ทำไงได้อ่ะช่วยไม่ได้ คนมันอ่อนทุกคนนะครับ โอ้ดิวงยิ่งเล็กยิ่งจะยิงเบาๆ ว้าเร็วเกินปรมประจานเนี่ย ไม่มีคนสงสัยพวกเราเก่งเกินไปมันเละกลัวหัว เพื่อน ได้ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย เออวะมันหาเรื่องกับเราไป ไปโชว์ดูดิมันทำยังไง ไปโชว์ดูดิเพื่อนทำยังไง เฮ้ยที่จริงเราทำไงวะ ที่จริงเราเทพได้ไงเราถามหน่อยโอ้ยจะ บุงบีบุงบี ที่จริงคนมาขึ้นมาแถวนี้ไหม ทำไมเราโหดอ่ะฮะเราถามหน่อย หนีก่อน จะตายไปซะตายไปซะตายไปซะ ตายไปซะตายไปซะตายไปตายไปซะตายตายไป
ตายดิฮัลโหล
เฮ้ย เอา อย่าตายดิ เอา โอ้ย
ทุกคนไอสัตว์
ก็บอกว่าอย่าเข้าไปในวงบีบโทษที โอ้ตายเลยเห็นไหม พูดก็ไม่รู้เรื่อง นี่ยิงให้กระสุนหมดเลย ที่จริงแบบนี้มันกระสุนเดี๋ยวมันไม่หมดง่ายใช่ไหม เอาปืนนี้ออกไปเลย ไม่ชอบเลย
เป็นไรเนี่ยอยู่ทำไมอ่ะถามจริงเหงาเหรอ
เป็นไร เป็นไรอ่ะ เป็นไรเนี่ย พูดอยู่ได้เลย เอาไอ้นี่ก็ยิง ไอเนี่ยก็ยิงต่อ สนุมนี่นี่เป็นเพื่อนเราหรือว่าแบบเป็นศัตรูฮะเราถามหน่อย เพราะเราไม่รู้เรื่องเลยไปแจมาเลยอยู่ตรงนั้น คนมันอยู่นี่
ถามจริงเหงาเหรอไอ้เหี้ย
ตัวร้ายอยู่นี่
เพื่อน ไอ้สัตว์
คนร้ายอยู่นี่ นั่นน่ะ เอ้ยเอ้ยแตกดิแตกดิ เอาดี เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเพิ่มเลือดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งยิงถ้าถ้าเห็นคนเดี๋ยวบอกบอกพี่เลย เดี๋ยวพี่จัดการมันเอง ถ้าเจอมันน่ะ บอกเลยให้ปาระเบิด ให้ปาระเบิดหนึ่งที ให้ปาตะโก้หนึ่งที ว้ยไม่ช่วยเลย โอ้ย ไอ้แล้ว ใครไปยิงอ่ะยังไม่ได้ยิงสักตาเลย เฮ้ยที่ที่จริงแม่ที่จริง มันมีแมป ทะเลทรายไหม มีไหม ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาหมอ เดี๋ยว
พอแล้วมั้ง
ทำไมสัตว์มันมันไม่ไปหาหมอ ถ้าสัตว์มันเจ็บปวดมันต้องไปหาหมอดิ ไม่มี
ตอนนี้ตอนนี้แล้วนะครับ
ครับตานี้หนูชนะแน่นอน ชนะไว้ชนะไว้เดี๋ยวเย็นนี้เราไว้กินไก่พร้อมไหมพวกเราพร้อม
ทำไมเนี่ยจริงเหงาเหรอ
โอ้ยคน เราต้องทำเหมือนให้ เราต้องไป เพื่อน เฮ้ย
ไม่ไหวดิเฮ้ย
โอ้ย เอาเอาลูกซองยิงหัวมัน เอาลูกซองยิงหัวมัน เดี๋ยวที่จริงอ่ะเดี๋ยวมันจะจะโผล่มาจากตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะข้างหลังอ่ะ ข้างหลังมันจะห้าวอ่ะ เพื่อน โอ้ยมันดูดิมันทำไง ก่อนเพื่อน มันไปยิงอะไรอยู่ตรงนั้นเนาะ สมคารมหาธมู มาวางระเบิดมาอุ้ย ช่วยหน่อย ช่ว ด้วย ช่วยหน่อย ชนะแล้ว
โอเคครับผมวันวันนี้ผมก็
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นเป็นอันดับที่หนึ่งโว้ย
ฝึก stream เกม อ่าเป็น ในในวันแรกนะครับผมก็ไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับบาย